ไหน มา ได้อะไรครับผม ขอดูหน่อยสิ ขอดูอีกทีนะฮะทำไม อ๋อได้อีกแล้ว
ก็แปลว่า100 คนที่มันจุดก็ต้องมีคนโดนคนหนึ่ง ก็แปลว่าไม่ได้หมายถึงแค่เดียว
ได้อีก2 วัน
พูดอะไรอยู่ดีๆอะไร อยู่ดีๆบอก2 วันมา1 วัน
ข้าวกล่องส่งค่ะ
เราจะได้
เอาวิ่งวิ่ง
เอาอันไหนอัน
หยิบนี่หยิบไม่ลงหยิบดึงไปดึง
ดึง
ดึงออกไปทางดึงออกมา
จับตรงกลางเออจับตรงกลางไปเรื่อย
ฮึบอะไรอะไร
จะออกข่าวอ่ะ วันอีกบอกเขาบอก เอาเลย
โอเคครับก็ จากที่ผมนะก็ด้วยความศรัทธาเนาะ เราสองคนแล้วครอบครัวพ่อแม่ก็ศรัทธากับไอ้ไข่วัดเจดีย์ครับก็ขนาดกำไรข้อมือยังใส่ของ ท่านเลยก็ด้วยความศรัทธาแล้วก็ด้วย โลกโซเชียลเนาะนำพาให้เราได้มาเจอมาที่นี่นะครับ ก็คือมาขอเลขพี่ไข่ก็มีการถวายนะครับก็ซื้อชุดถวายพี่ไข่ก็จะมีน้ำแดงมีพวงมาลัยมีไก่อะไรเงี้ยครับ39 บาทแล้วก็หยอดแบงค์ลงไปอะไรเงี้ยในการทำบุญนะครับแล้วก็ได้ธูปมาอันหนึ่งทีนี้ก็เลยมาจุดนะ ขอพรอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยขอเรื่องโชคลาภนะครับขอเรื่องเงินเรื่องทองเข้ามานะครับขอเรื่องความสุขทีนี้จุดธูปก็ตอนแรกก็ไม่ติดนะ
ใช่ค่ะ
ตอนแรกไม่ติดเพราะแฟนจุดผิดวิธีก็คือเอาธูปตั้งแล้วก็เอาไฟไปลนทีนี้ผมก็เลยหยิบออกมา เอาปักไปที่ไฟนะไปที่เทียนนั่นแหละนะครับก็จุดแล้วก็ด้วยความแบบเราก็อยากรีบอยากได้เลขเร็วๆก็เอาแบงค์ไปพัด
ครับ
เอาแบงค์ไปพัดเพื่อที่ให้เลขเห็นเลขเร็วๆอะไรเงี้ยพอเห็นเลขก็เป็นเลข3ตัว517
อืม ครับ
นะครับก็เลยเราเอาไปเสี่ยงดวงเนาะไปเสี่ยงดวงไปหาซื้อลอตเตอรี่กันอะไรเงี้ย
ไปแทง เมื่อวันที่ 16มิถุนาใช่ค่ะ
เรามาวันที่ 16นะครับวันหวยออกเลยคือวันนั้นเป็นวันธรรมดาแล้วไม่มีใคร
ค่ะ
เลยมีเนี่ยแบบคือ ไม่ โล่งมากอ่ะ
ใช่
แล้วพอมาเสร็จปุ๊บพอทำขอขมาได้เลขเสร็จฝนตกนะเหมือนรดน้ำมันรดน้ำมนต์ให้เลยอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับก็เลยถูกไป17
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็พอดีตัวเล็กนะลูกชายคนเล็กผมเนี่ยน้องโป๊ปนะครับก็จับเสี่ยงเซียมซีเนี่ยจับได้เลข16นะครับก็เลยไปหาซื้อลอตเตอรี่กันนี่แหละ
อ๋อ
ครับไปหาซื้อลอตเตอรี่กันก็เลย
ก็เลยได้ บน
ได้บนด้วยได้ล่างเลยนะทั้งบนทั้งล่างเลย
อย่างเงี้ยค่ะ
ได้โชคเยอะไหมครับ
นะครับ ได้โชคก็ประมาณหลักหมื่น <laughs> หลักหมื่นอยู่ครับผม
ก็ พอสมควร ค่ะ
วันนี้ก็เลยนำอะไรของเซ่นไหว้
ก็มีชุดนักเรียนนะคะแล้วก็ชุดทหารแล้วก็มีหนังสติ๊ก
ใช่
ครับ
แล้วก็มีสมุดดินสอตามที่เราได้พูดไปเมื่อ
ได้บอกไว้ว่าถ้าเกิด
วันก่อนค่ะ
มีโชคมีลาภถูกหวย
เราก็จะมาถวาย
ได้เงินมาก็จะมาถวายชุดนักเรียน
ค่ะ แล้ววันนี้ก็จุดประทัดอีก
ครับ
1,000 นัดค่ะ
ครับขอบพระคุณครับผม
ค่ะ
ค่ะหวานนะคะก็มาจากพระราม4ที่กรุงเทพนะคะก็ได้มาขอพร ตาไข่นะคะที่นี่นะคะก็ในวันอาทิตย์ที่14ค่ะ ก็ได้จุดธูปนะคะแล้วก็ถวาย น้ำแดงกับพวงมาลัยนะคะแล้วก็จุดธูปแล้วก็ได้เลข179ก็เลยไปซื้อ ได้ถูกอะค่ะได้ถูกนิดหน่อยนะคะใน
อืม
2ตัวท้ายค่ะก็คือ17ค่ะ
อ๋อวันนี้ก็เลยกลับมา
ใช่ค่ะก็เลย กลับมาถวายตาไข่อีกรอบหนึ่งแล้วก็ขอพรท่านค่ะ
เอ่อ ครับก็เหมือนจะเอาโชคลาภอีกงวดหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ <laughs> ก็อยากให้ตาไข่ช่วยเสริมลาภเสริมบารมีให้หนูด้วยค่ะให้สำเร็จในหน้าที่การงานด้วยแล้วก็มีโชคมีลาภกลับไปด้วยค่ะ
อา ครับขอบพระคุณมากครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ